โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกมของ Dragonball Z DokkanBattle อีกแล้วเว้ยมาอีกแล้วนะมารัวๆนะครับผมช่วงนี้ก็กำลังทำซีรีส์ <laughs> รีวิวตัวละครนะจะพยายามทำคลิปลงบ่อยๆแล้วกันพวกรีวิวตัวละครอะไรเงี้ยนะฮะผมจะพยายาม รีวิวทุกตัวผมสนใจตัวไหนก็ทำตัวนั้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมตัวกาชาตัวแบบแจกตัวไหนก็แล้วแต่นะผมจะทำหมดทุกอย่างเลยนะแต่ว่า มันก็ขึ้นอยู่กับคนทำด้วยแหละว่าจะทำตัวไหนนะฮะก็ใครอยากให้ทำตัวไหนก็สามารถเม้นมาได้นะตัวไหนผมไม่มีเนี่ยผมอาจจะยืมเพื่อนทำก็ได้อันนี้นะก็แล้วแต่ ตามอารมณ์ผมแล้วกัน <laughs> นะครับ วันนี้นะฮะเราก็มา รีวิวเจ้าตัวของทรั้งนะฮะผมทรั้งภาคของทาเปี้ยนที่ถือเป็นดาบแซดนะฮะไม่รู้ว่าดาบแซดหรือดาบอะไรดาบของทรั้งมั้ง ไม่ใช่ดาบของทรั้งสิมันจะเป็นดาบของทาเปี้ยนนะนั่นแหละนะฮะเป็นตัวฟรีหนึ่งตัวที่ มีมานานแล้วนะครับใน story event ของทาเปี้ยนนะฮะทาปิออนหรือว่าทาเปี้ยนนั่นแหละเป็นตัวฟรีสีเขียวอีกหนึ่งตัวที่ นานแล้วด้วยแล้วก็ถามว่าเก่งไหมก็แล้วแต่คนจะคิดนะครับก็เดี๋ยวมาอ่านภาษีให้ฟังแล้วกันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นตัวฟรีนะครับผมฟาร์มจากอีเวนต์ทาเปี้ยนที่ผมบอกไปนะจะ drop เป็นร่าง SR มาก่อนแล้วก็กลายเป็นร่าง ASR นะก็ทำเป็นร่าง UR ก็เป็นเลเวล100นะฮะตันแค่100เดียวนะยังไปต่อ120ไม่ได้นะฮะ ก็เล่นในด่านทาเปี้ยนนะครับ ใช้เหรียญเป็นร่างของทาเปี้ยนกับทรั้งเหรียญในด่านมันนั่นแหละ10เหรียญนะฮะอย่างละ10เหรียญนะครับ นั่นแหละก็ไปฟาร์มกันมานะก็เปลี่ยนร่างเป็นร่างนี้นะฮะก็อย่างเหมือนเดิมผมถ้าจะบทเส้นทางก็ฟาร์มมันมา กี่ตัวนะ14ตัวปะ อะไรทำนองนั้น14 15ตัวหรือเปล่าใช่ไหม ประมาณ14ตัว14ตัวนะตัวหลักก็ตัวที่มันอัพ SA ให้มันเต็ม10แล้วก็ตัว4ตัวที่เหลือก็เอามาอัพเป็นร่าง ASR นะครับเป็นร่างนี้นะแล้วก็ไปปลดทางตัวหลักซะแล้วก็ไปทำ 100% ได้เลยนะครับแล้วก็อัพเป็นร่าง UR ก็จะกลายเป็นร่างนี้เป็นร่าง 100% UR นั่นเองนะครับแบบนี้นั่นเองที่ผมทำเนี่ยแหละนะฮะ ก็สำหรับ status ในการอัพดาวลุงนะฮะ HP 9,000 นะครับผมถือว่าน้อยนะ <laughs> แต่ก็โอเคอยู่แหละ ATK นี่เด้งมา 11,000 เลยนะถือว่าเยอะ ATK นะเยอะมากอันนี้เยอะกว่าไอ้ HP อีกนะ HP นี่ปกติมันจะเยอะกว่าชาวบ้านใช่ไหมล่ะนี่ HP น้อยนะฮะ HP 9,000 ATK 11,000 นะฮะDefense 6,700 นะครับผมก็ถือว่าโอเคนะ ATK นี่จะโดดมาเลยนะฮะสำหรับทางตัวนี้นะเป็นสายโจมตีซะมากกว่านะฮะ skill ผู้นำนะครับผม TQ Type HP ATK Defense บวก 40% นะนำไม่ได้นะอย่าไปนำนะอันนี้เป็นผู้นำแบบเอามาให้ดูดีเฉยๆแหละนะ แล้วก็ถ้าไม่ตายนะครับผมใช้ Shining Slash นะฮะตีแบบ Supreme Damage แล้วก็ไม่มีอะไรมากมีแค่นี้แหละตีแบบ Supreme Damage ไม่มีอะไรมากนะไม่ต้องไปเอาอะไรมากตัวฟรีตัวเก่านะกี่เดือนแล้ววะ 7-8 เป็นปีแล้วนะฮะ <laughs> นั่นแหละตัวเก่ามากนะฮะผมตัวนี้นะแต่ก็ถือว่ายังเก่งอยู่อะผมว่านะผมชอบทั้งร่างนี้ไงที่มันใช้ดาบของทาเปียนเนี่ยผมชอบก็เลยทำคลิปมาเป็นรีวิวพิเศษแล้วกันเพราะว่าผมชอบส่วนตัวด้วยแหละอย่างหนึ่งนะฮะ แล้วก็ passive skill นะผมอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ passive skill นะครับผม ATK บวก 50% นะครับเมื่อทำการโจมตีทำให้ตาย นะฮะก็คือตี super attack กันแหละนะจะบวก ATK อีก 50% เลยนะครับเมื่อโจมตีไม่ตายนะฮะแล้วก็มีโอกาส Medium Chance นะฮะก็คือโอกาสปานกลางนะฮะ 30% นะครับผมในการโจมตี critical นะฮะตัวนี้ก็ จะคล้ายๆกับพวก ทั้ง LR ใช่ไหมที่มีโอกาสสูงในการ critical อะไรอย่างเงี้ยเวลาโจมตีนะอันนี้ก็เหมือนกันแต่ว่ามีโอกาสเป็น medium chance แทนก็คือ 30% นะฮะก็ถือว่าเยอะนะโอกาส medium chance 30% เนี่ยสำหรับการ critical นะครับถือว่าโอเคแหละในระดับหนึ่งเลยผมว่านะ ซึ่งตัวนี้ก็แนะนำนะครับอัพเบิลมาเลยเบิลมาคือที่สุดนะครับผม อัพเบิลมันจะดีสุดสำหรับตัวนี้นะฮะแล้วก็ผมก็อัพหลบติดมา3ด้วยเพราะว่าตัวมันก็ไม่ได้มี defense หนาแน่นเลยมากเพราะว่ามันไม่มี defense เลยนะฮะมีแค่ ATK อย่างเดียว buff ATK อย่างเดียวนะเป็นสายโจมตีเด่นๆเลยอันนี้นะฮะดูจาก status ATK ก็รู้เลยนะ defense ก็ 6,700 นะฮะต้องพึ่ง buff จากทีมอย่างเดียวถึงจะเพิ่ม defense อีกนะฮะอันนี้ ก็ประมาณนี้สำหรับ passive skill ไม่ได้มีอะไรมากนะอย่างที่เห็นเลยประมาณนี้แหละมีแค่นี้เลยนะฮะมีแค่เรื่อง ATK ที่มันโดดเด่นขึ้นมานิดหน่อยนะครับผม ก็อย่างว่านะครับแนะนำนะอัพเบิลมาเลยอัพตามผมก็ได้นะอัพเบิล15มาก็ได้แล้วก็ ติดหลบไปนิดนึงติดหลบไป3อะไรอย่างนี้ก็ได้ ในส่วนของ category นะครับ category ก็มีอยู่4 cat นะฮะ Hybrid Saiya Movie Hero Vegeta Family แล้วก็ประเภทของเด็กหรือว่าประเภทของโกคูเด็กนั่นแหละนะเป็นไงแรปประเภทของเด็กหรือว่าประเภทของโกคูเด็กนั่นแหละอ๋อแรปโยครับคล้องจองเสียงไงเป็นไงล่ะ <laughs> นั่นแหละนะประเภทของเด็กหรือว่าโกคูเด็กตัวสีม่วงที่เป็นผู้นำของเด็ก งงไหม พูดซ้ำทำไมให้งงเนี่ยก็คือผู้นำของเด็กกันแหละของโกคูเด็กนั่นแหละเป็นผู้นำเด็กนะฮะเป็นผู้นำ youth อ่ะนั่นแหละผู้นำ young youth อะไรก็ว่าไปนะผู้นำเด็ก เพราะมันติดประเภทเด็ก ไปรีวิวเหอะนะพูดมากแม่งชิบหายนะครับก็มาเล่นในทีมของ Movie Hero นะฮะเป็นทีมของ Vegeta ภาคโบลี่นั่นเองนะครับผม เล่นในด่านของ Vegeta Blue Evo แล้วกันนะฮะ ก็ทีมนี้นะครับตัวละครที่เล่นกับไอ้ทั้งดาบทาเปียนได้ดีสุดเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นโกฮังนะที่ผมจัดมานะฮะใน ID ผมนะแต่ถ้าตัวที่จะลิงก์ดีสุดในเกมนี้สำหรับในเซิร์ฟ GB นะผมว่าน่าจะเป็น เทนชินฮังนะฮะ เทนชินฮังตัวสีเขียวที่มันเพิ่งได้รับการโดคัง Awaken ไปใหม่แหละตัวสีเขียวตัวตู้สีเขียวอ่ะตัว support สายสีเขียว น่าจะเหมาะมากกว่านะในการยืนคู่กันเป็นดูโอที่น่าจะเหมาะสุดแล้วแหละเพราะว่ามี link skill link ด้วยกันได้ดีด้วยแล้วก็มัน sup ให้สีเขียวด้วยไง sup ATK สีเขียว 50% นะแล้วทั้งก็เป็นสีเขียวด้วย ดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าทั้งตัวนี้ลิงก์กับเทนชินฮังน่าจะโอเคกว่านะแต่ไม่เป็นไรผมไม่มีไงก็เลยลิงก์กับโกฮังไปก่อนแล้วกันนะโกฮังตัวนี้ก็พอลิงก์ด้วยกันได้ดีอยู่นะมี passive buff ATK เพื่อนด้วย 20% นะครับ ซึ่งทั้งนี่เรื่อง link skill นี่คือยากเหมือนกันนะ <laughs> เรื่องลิงก์นี่หายากเหมือนกันนะเพราะว่าลิงก์มันบวกไหมอะมีลิงก์ไหนบวกบ้างอะ ลิงก์ที่มันบวกก็แบบเป็นตัวละครเฉพาะไปหน่อยนะผมว่าดูดิ เนี่ยอันนี้ก็เฉพาะไปหน่อยนะไอ้ link skill มันนี่มันนี่มันนี่อะไรของมันเนี่ยนะฮะ แล้วก็พวก link skill ของ World Tournament ก็อันนี้ก็เฉพาะไปหน่อยมันต้องเป็นตัวศึกชิงเจ้าด้วยอะนะฮะอันนี้ก็ Royal Light 8ก็จะเป็นพวกเบจิต้าทรั้งอะไรอย่างงี้ป่ะ ก็ต้องใส่พวกทรั้งเบจิต้ามาก็คีบวก1คือ link skill มันบวกคีแค่1อ่ะ3ลิงก์ก็คือบวกแค่3คีแล้วแต่ละลิงก์นี่คือหายากนะฮะอย่างเช่น2ลิงก์เนี้ยก็หายากแล้วลิงก์ของ World Tournament กับ Money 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 นี่ คือมันต้องเป็นตัวเฉพาะจริงๆอย่างว่าดังนั้นตัวนี้จะลิงก์ด้วยกันแบบ ลิงก์ไม่ได้หมายถึงลิงก์สิหมายถึง เรื่องคีนะฮะคีเนี่ยจะได้ยากนะผมว่าต้องเก็บลูกแก้วเองอ่ะ6ลูกอ่ะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบนะ ยากไปหน่อยนะผมว่าว่ะ ยังไงดี อย่างที่เห็นเลยนะว่าคีนี่ไม่พอจริงๆนะฮะผมทำไงดีวะเนี่ย แบบนี้จะได้ไหม สีเขียวจะลงมาหรือเปล่า ไม่ลงมาด้วยฮะ แบบนี้จะได้ไหม ได้แหละ <laughs> ผมจัดตำแหน่งผิดเองแหละไม่เป็นไรอย่างนั้นก็ได้ไม้ตายวะดูก่อนแล้วกันว่าไม้ตายแบบไม่ link skill เนี่ยมันจะตีแรงขนาดไหน นะ แต่ว่ามี sup ATK อยู่นะ sup ATK จากโกฮัง 20% นะครับ มา damage 590,000นะฮะ 590,000 เกือบ 600,000 critical ไป 600,000 ก็เห็นได้ว่ามันก็ยัง มันก็แบบพอตีได้ใช่ไหมล่ะก็โอเคอยู่ <laughs> ระดับหนึ่ง อย่างว่านะตัวเก่ามากก็ด้วยนะฮะ มันก็โอเคแหละผมว่านะระดับหนึ่งตาม passive อะตามสภาพของมันเองอะก็ใช้ได้ตามปกตรงปกเลยนะ <laughs> ก็เดี๋ยวให้โกฮังไปไม่ได้สิทรั้งมันอยู่ตำแหน่ง3นี่หว่า แม่งลืมไป นะผมต้องให้โกฮังเหลืองไปอยู่คู่กับทรั้งเนี่ยมัน buff ATK 40% ด้วยเนี่ย sup ให้กับ Movie Hero นะฮะ นะ damage 590,000 ก็โอเคนะฮะครึ่งล้านอ่ะครึ่งล้านได้เลยนะฮะ มันก็โอเคนะผมว่านะ มันก็เป็นเลเวลแค่100อ่ะเนาะเลเวล100แล้วก็ buff ATK แค่ 50% ไม่ได้ buff เยอะนะจาก passive เนี่ย มันน่าจะ buff มาหน่อยนะแบบทำเป็นขั้น เป็นร่าง TUR ก็ได้อะในอนาคตอาจจะทำหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าในอนาคตก็ต้องเป็นพวกอีเวนต์ของทาเปียนหรือว่าโกคูไซยะ3โดคังเฟสในภาค movie อะไรเงี้ย <laughs> แล้วค่อยไปทำเป็นร่าง TUR ทีนึงก็ได้อะไรอย่างงี้ นะฮะ ก็เสียดายเหมือนกันนะฮะไม่เป็นไรเพราะผมชอบทางนี้มันมากไงมันเท่นะผมชอบ ตั้งแต่ตอนมาแรกๆเลยนะฮะผมฟาร์มมันแบบ <laughs> อย่างรวดเร็ว โอเค โอเคนะฮะมา ต่อไปมาโอเค link skill ก็ยังลิงก์เข้ากันไม่ได้เหมือนเดิมเรื่องคีนะฮะแต่ลิงก์ ATK มันมีอยู่แล้วแหละแต่เรื่องคีนี่คืออย่างที่เห็นเลยนะฮะ ก็นี้เราให้ทาเปียนตัวสีเขียวมาเปลี่ยนลูกแก้วลุงเลยแบบได้แม้ตายนะฮะถ้าไม่มีทาเปียนนี่อาจจะไม่ได้ก็ได้นะเพราะมันเปลี่ยนลูกแก้วสีแดงเป็นลูกแก้วสีลุงนะนั่นแหละ ทำให้ทั้งเนี่ยได้แม้ตายไปเลย ก็ถือว่าดีนะ ก็คืออยากให้ได้ไม้ตายชัวร์ก็พยายามหาตัวเปลี่ยนลูกแก้วแล้วกันหรือว่าตัวซับคีก็ได้ damage 540,000นะฮะตอนตั้งต้นนะแต่ไม่ critical ก็งั้นๆน่ะนะฮะ ถ้าไม่ critical ก็ตีไม่เข้าเพราะว่าศัตรูเป็นสีม่วงไง แต่ถ้าเมื่อกี้ถ้ามัน critical เนี่ยผมเชื่อว่ามันน่าจะฆ่าได้นะทั้งอ่ะ นะผมเชื่ออย่างนั้นนะ เพราะว่า critical มันจะไม่นับเกาะใช่ไหมล่ะน่าจะฆ่าได้เลยผมว่า 580,000โอเคตีเข้าไป 94,000นะฮะก็ 900,000 ดูเป็น 90,000 ได้ไงวะ โอเคนะฮะอันนี้ คงต้องให้ โกฮังผมจะให้โกฮังเหลืองมาอยู่หลังสุดนะ ผมจะพยายามให้มันไปลิงก์ให้มันไป support กับไอ้ Trunks นะมันจะได้ buff AK 40% นะฮะ ส่วนจังหวะนี้ก็ เก็บลูกแก้วไปตอนนี้ไปนะไม่ต้องเก็บลูกแก้วเยอะมากนะเผื่อไว้ให้ Trunks นะครับผม <laughs> โอเคนะแบบนี้ไป เพราะว่าผมจะมาโชว์ Trunks อยู่แล้วนะนี้ แต่ว่าผมไม่ได้เอาเทพมาด้วยนะเนี่ย ถ้าประมาณนี้ก็อาจจะตายได้เพราะเลือดผมครึ่งหลอดไปแล้วตอนนี้นะ ครึ่งหลอดอ่ะ 220,000 แล้วนะฮะจังหวะนี้ โอเค มา โคจิต้าเปลี่ยนร่างเป็นร่างบูอีกแล้วตัวเพื่อนจัดไป ผมไม่ได้เปลี่ยนร่างโคจิต้าบูมานานแล้วเนี่ยผมว่า เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นโคจิต้าบูเท่าไหร่ไอตัวเก่าเนี่ยนะ แต่จริงๆตัวมันก็ยังดีมากอยู่นะครับตัวนี้ยังเก่งมากเหมือนเดิมนะตัวนี้ ซึ่งผมไม่ค่อยได้เล่นมันเท่าไหร่เลยนะก็เดี๋ยวรอช่วง5ปีอ่ะ มันจะมีตัวมาเพิ่มอีกนะมาปลดทางได้ก็ถ้าผมทำ 100% ได้อาจจะมาทำคลิปรีวิวทีนึงก็ได้นะคลิปรีวิวของโกจิต้าภาคมูวี่โบลี่นะฮะ ก็มันก็ยังเก่งอยู่แหละนะฮะ ก็โอเคมา ลูกแก้ว6ลูกหลายลูกเลยจัดไปเก็บเข้าไป เรื่อง defense นะฮะ defense 26,000 นะของ Trunks อันนี้ไม่ได้มี support defense เพิ่มนะ defense 26,000 นะอันนี้คือไม่มีบวกอะไรเลยจาก passive หรือว่า link skill นะฮะ <laughs> อันนี้คือบวกจากผู้นำอย่างเดียวนะผมหัวท้ายเลยนะอันนี้ บอกเลยว่าน้อยมากนะผมว่าน้อยแบบน้อยระดับหนึ่งเลยอะ ถือว่าน้อยมากอันนี้ โอเคโกจิต้าตัวเพื่อนเก็บลูกแก้วไปนะฮะ เราไม่อยากยื้อเท่าไหร่เดี๋ยวอาจจะตายได้ <laughs> โอ้โหโดนไม้ตายด้วยไง ถึงจะชนะทางก็โดนตีแรงแน่นอนเพราะว่า defense มันน้อย 46,000 โอเคก็พอโอเคอยู่วะ 540,000 แล้ว damage Critical 690,000นะฮะผมไม่เคยจะติดเบิ้ลเลยฮะ อยากรู้ที่มันติดเบิ้ลบ่อยอ่ะอยากให้มันติดเบิ้ลหน่อยนะจะได้แบบโชว์บ่อยๆโชว์เท่ๆไปอะไรอย่างนี้ นะ ผมก็เบิ้ลมานำนะเบิ้ล15อย่างที่เห็นแหละ Damage มันก็โดยรวมก็ถือว่าครึ่งแสนอะตลอดอะจริงๆนะครึ่งแสนตลอดเอ้ยไม่ใช่ครึ่งแสนครึ่งล้าน มันอยู่ที่500,000ตลอดเลยนะฮะ มันก็โอเคผมว่านะ ตามสภาพของตัวละครมันอะเลเวลขึ้น100เดียวแล้วก็ buff ATK ไม่ได้ buff เยอะนะ ถ้ามันเปลี่ยนจาก buff ATK 50% เป็น 80% เนี่ยผมว่ามันน่าจะ ตีขึ้นหลักล้านได้ปะ คิดว่าถึงไหม อาจจะถึงนะเว้ยทำเล่นไปนะผมว่า เป็น 80% ก็ได้อะไรเงี้ยนะ 80% 90% นะฮะก็จะดีขึ้นมาเยอะมากนะฮะ แต่ว่ามันเกมมันตัวเก่าอะ <laughs> ทำไม่ได้ตัวเก่าสมัยเมื่อก่อนนี่โอ้โหตัวเทพนี่แทบจะไม่มีนะครับตัวฟรีเนี่ยจริงๆนะ สมัยที่แบบ1 ปีที่แล้วหรือ2 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยโอ้โหตัวฟรีสมัยก่อนนี่ คือแบบ ไม่ได้เก่งอะไรขนาดเท่านี้เลยนะฮะตัวฟรีสมัยนี้แม่ง OP มากผมบอกเลยนะคือแม่งสุดยอดมากตัวฟรีสมัยเนี้ยนะ โอเค จะตายป่ะวะเนี่ยเธอเนี่ยโกฮังม่วงเราน่าจะรอดอยู่ป่ะ มี buff กัน damage อยู่นี่โกฮังม่วงอะ จะรอดป่ะวะ <laughs> ผมไม่แน่ใจแล้วดิ ไม่ตายเถอะนะเหลือ 150,000เหรอ ไหวหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะ critical เข้าไปไปโกเจต้าบูเรานะฮะ critical การันตีนี่คือเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะ critical การันตีเนี่ย <laughs> เป็นอะไรที่แบบ OP มากผมว่านะ critical อีกแล้วมา โกฮัง โดนตบต่อเท่าไหร่ 9,000 โอเคไหวอยู่นะ โอเคหลบได้สวยงาม แล้วก็มานะโกฮังตัวสีเหลืองมา support ATK ให้กับทรั้งเรานะฮะ ก็มาดูกันว่าทรั้งเนี่ยจะโจมตีเท่าไหร่ในรอบอย่างนี้นะฮะ ตอนนี้คือทรั้งมีลิงมีคีแล้วเพราะว่าโกฮังมา support คีนะ support คี2มั้งเลยได้คีมา ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีไป นี่ ทรั้งก็ลูกแก้วนี้ไป4ลูกพอดีเป๊ะสวยงาม ฮะแบบนี้เลย โอเคนะฮะมาดูกันว่ารอบนี้ทรั้งจะโจมตีเท่าไหร่นะมี support มา buff นะครับผม 40% นะฮะ น่าจะประมาณ 700,000 800,000 ป่ะถึงป่ะ 700,000 บวก 800,000 ผมว่า 800,000 นะ 750,000 ใน damage นะฮะไม่ถึง 800,000 หรอกแม่ง โอเคตายเลย <laughs> ไม่ critical ก็ตายเลย 500,000 นะเรียบร้อยนะบิกิต้าบูอีโวก็หลับไปเลยนะฮะหลับยาวนะนิ่งไปเลย <laughs> นะก็นั่นแหละประมาณนี้นะสำหรับคลิปรีวิวของทรั้งนะฮะอาจจะไม่ได้รีวิวหนำใจเท่าไหร่นะแต่ก็ประมาณนี้แหละอย่างที่เห็น ตีประมาณหลัก 500,000 นะพื้นฐานเลยแบบว่าค่าผ่านกลางก็คือประมาณ 500,000 แต่เวลาตีทุกรอบเป็นแบบไม่มี support นะประมาณ 500,000 บวกนะถ้ามี sup ก็ประมาณ 600,000 ขึ้นไปหรือว่า 700,000 หรืออะไรเงี้ยอย่างที่เห็นคือโกฮังนี่คือมา buff ATK 40% ก็ขึ้นมา 750,000 นะฮะ แต่อย่างว่านะถ้าเป็นไทชินฮังเนี่ยมันจะตีแรงกว่านี้มากนะไทชินฮังตัวสีเขียวไอตัวเนี้ยไอตัวที่มันเพิ่งได้รับการ Dokkan Awaken ไปที่ผมบอกไว้ตอนต้นคลิปนะฮะ ไอตัวนี้ตัวไหนตัวไหนตัวไหนตัวนี้ หาก่อนกาชาอยู่ไหนวะฮัลโหลกาชาอ๋อกาชานี่โอเคนี่ครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้มัน buff ATK ให้กับเพื่อนที่เป็นตัวสีเขียวนะที่อยู่ในออนไลน์เนี่ยบวก 50% เลยนะ ATK Defense 50% นะและบวกคีด้วยคีบวก3ด้วยนะฮะทำให้ Trunks จะได้ไม้ตายง่ายด้วยดังนั้นถ้าใครมีแคจินทังเนี่ยผมว่าเอามาดูโอกับไอ้ตัวเนี้ยไอ้ Trunks เนี่ยดีมากเลยนะ แม่งเป็นสุดยอด support สายสีจริงๆ <laughs> ไอ้พวกตัวละครตามสีในตู้อย่างเงี้ยนะถ้าใครมีในครอบครองสักหนึ่งตัวก็ถือว่าโชคดีแล้วนะถือว่าดีแล้วอันนี้นะเป็น support ที่แบบ โอเคมากนะฮะ support ได้นำได้ด้วยนะเป็น support ตามสีที่คุณควรจะมีในดีอย่างน้อยสักหนึ่งตัวก็ได้สีอะไรก็ได้นะฮะซึ่งผมไม่เคยมีเลยสักตัวแม่ง <laughs> แล้วก็จะไม่เปิดด้วย <laughs> เราจังหวะเปิดดีๆก่อนแล้วกันช่วงนี้มันใกล้5ปีด้วยไงไม่อยากเสียเพชรไปเท่าไหร่นะฮะนั่นแหละนะก็เก็บไว้เปิด5ปีโอเคกว่าผมว่านะฮะก็รอเปิดช่วง5ปีนะอยากได้โกจิต้าปลดทางเพิ่มอะไรอย่างงี้นะฮะ <laughs> อยากได้ปลดทางอัพเบิลอะไรเงี้ยจะได้แบบเทพๆขึ้นมาหน่อยนะอันนี้ไม่เคยจะออกเบิลให้เลยนะอันนี้นะนั่นแหละนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปรีวิวของทั้งถือดาบของทาเปียนั่นเองนะทั้งถือดาบแซดถือดาบอะไรสักอย่างนะดาบลิเกนะฮะ <laughs> มันถือหลายดาบเหลือเกินเนาะทั้งเนี่ย มาตั้งแต่ภาคฟิวเจอร์ก็มีนะฮะอันนี้ก็เป็นภาคของ ไทม์ไลน์ปัจจุบันนะแต่ว่าเป็นภาค movie แต่ว่ามันจะไม่นับเป็น canon หลักนะมันจะนับแบบเป็น non-canon นะฮะอันนี้ ก็ จะไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะใน สมัยนี้นะฮะ เป็น movie เก่าแหละนะฮะก็เลยเก็บเป็นที่ระลึกแล้วกันนะสำหรับทั้งตัวนี้ art มันเท่นะผมชอบนะ มันเป็นเอฟเฟกต์ตรงดาบอะผมชอบมากมันเป็นมันม้วนม้วนนิดนึงอะเป็นม้วนม้วนตรงดาบอะไรเงี้ยผมชอบดี นั่นแหละก็ไม่มีอะไรมาก <laughs> มาทำคลิปรีวิวตัวละครฟรีเฉยๆนะตัวฟรียุคเก่านั่นแหละนะฮะ โดยรวมก็ถือว่าตีระดับหนึ่งอะตีแรงระดับหนึ่งเลยผมว่านะแล้วก็มันมีโอกาส critical ง่ายด้วยมันเลยแบบมันเลยเป็นตัวละครที่แบบ ตัวฟรีหนึ่งตัวที่มันตีแรงใช้ได้นะฮะตีแรงระดับหนึ่งนะแต่ก็ไม่ได้ตีแรงมากเท่าสมัยนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทั้งตัวฟรีนั่นเองนะฮะก็โอเคนะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม บาย ไปแล้ว ชวิงชวิง